สะพายแดง
อ่าสายสะพายประจำตำแหน่ง
โอ๊ะเนี่ยบีบ
มิสแกรนด์จำปาดง
ไม่มีบีบกางเกงผิด ขอบคุณทุกท่านค่ะแวะมาหาบ้าง
ครับ
ค่ะ
อ่าเมื่อบ่พ่อ
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
พ่อครับ
สบายใจ
พ่อ
ไปเองมาเอง
อ้าวขอบคุณค่ะแวะมาหา
ครับผม
ถ้าป้าแตนมีบ้างกะ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
อ่าทุกคน
ไปกินข้าวนะครับบอก
ยินดีต้อนรับนะคะ
ไปกินข้าวนะผู้บ่าวนะผู้บ่าวถามหาหลายคนอยู่
มิสแกรนด์จำปาดง
โอ้เยอะมากอุ้ยยังไปก๊อปซื้อแกนเขาย่านโดนแบนแวะมาหาเดี๋ยวซื่อนี่
แต่เมื่อนั้นก็ไปใส่แว่นตาเนาะวันนี้ทำไมใส่แว่นตาใส่
ไม่ไม่ วันแรกไม่ได้ใส่
อ๋ออันนั้นบอกคนมานึ่งแล้วแหละเยโซบอกตาดาสโมกี้อาย
แว่นสายตามา ดูที่ใหญ่
เล่นนางงามเขาห้ามเฉอแว่นเขา
ถ้ายืนนี่จะโพสต์ตลอดนะครับผม
อุ้ย
สวัสดีพี่ลิซี่
Thank you
วันนี้สวยนะ
Hello มัน
ขาจิกมากอะ
ใส่ธรรมดา
ทำไมไม่ไม่ใส่ชุดแบบสายโด่งสายเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเข้าไปอุ๊ยไม่เป็นไรคนนี้หัวแดงไปแวะเข้าไปคนน้ำเพลงก่อน
บอก
เสียสละ
ไปเผือ ไปหาผู้เป้า
เจ้ามือฮอด เจ้ามือฮอดหัวน้ำเทียง
อุ้ยแต่เขางวนแล้วนี่ ก็สิแวะหรือคน
อะ อุ้ยกว่าจะถึงนั่นน่ะ
พี่ลิซี่มารถอะไรรถเบนซ์
นั่นไงรถ
เช็ค
เหรอ
บีเอ็มรถตำแหน่งนั่นน่ะ
เวลา
บีเอ็ม
ไปแล้วกะกราฟเช็คเวลาโลก
มีแมนไปแวะฮันแวะนี่บ
อ๋อ LA b บซี่
่
อืมซอยๆกันเด้อซื้อคันใหม่แล้วเนี่ย เอาแบบสิบ speed เลยเนี่ยมัน speed เดียวเนี่ย
ไว้ซิปสปีดกับเพิ่นกับปันไว้ไว้ตัว
จะหอดไว้ไปไว้มาไว้
พลังค่ะฮือจะได้กล้ามเนื้อส่งขา
นั่นล่ะ
แล้วมันดึงจะลุกได้นะ
ครับ
มีแมนมีแมนบอนี่มีโหลนนะ
อ่ะ
เฮ้ยอันนั้นเกือบเกือบหางคน
กระสันเขาก็ซื้อทุนสองตันพ่วงท้ายแล้วเราจังได้จังได้
ออกไม่รบกวนก็ได้ ถ้าได้ก็ดี
จังได้กล้าม
บอเขาเทวเออสีแว่เทวหาอยู่เลยนี่ค่ะ
ครับ
กุ้งได้จากโตมือนี่
เต็น อันรูปรูปเอสจอมอยู่
เอ็ดจอมเนาะได้มือละโต
อ๋อ อ่าเดี๋ยวมือละตัวบ่โอ้โตสมดีบ่
มือนี้พี่ลิพี่ลิซี่คือแบบเป็นแม่นแม่นๆคือมีแม่นหญิงหญิงๆไงไหม
เอามือนี่เอสเออแต่งทอม
โอ้แต่งทอมยังเห็นพี่ลิซี่แบบหญิงหญิงๆนะแหม
อ๋อได้
แบบเมื่อคืนน่ะเห็นที่ข้างถนนน่ะสุดยอด
ได้ ฮะนางงามข้างถนน
ใช่
มงลงด้วยเหรอ เอออย่าเห็นรอยยิ้ม
ไปะเอาเสาไฟฟ้าลงหลุมมาเนี่ย
ไปพี่ลิซี่เอาเสาลงหลุม
โอ้สันไงฮะ
ไม่ถนัดว้า
ไม่ชอบก็
จะได้กล้ามจะได้กล้าม
จ้าเอ
โอ้โห
จานะจานะแต่อยานะจานะ
ยกอกมาเลยอะ
จานะจานะ
เอาคันว่าสันเหยินเยอะแอนเสือ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ
น่า
ล้อหมดแล้ว
น่ารักมากนะครับ
ล้อหมดแล้ว
แล้วมาเช็คเบรกฟาสต์
ไปเดี๋ยวจะไปนั่ง
แกบอกแกชอบเห็นรอยยิ้มนะครับผม
เบรก กินข้าวตาก็พอเดียวนะนะ
ซ้อนท้ายเข้าไปในบ้านได้ไหมคะ
อ้าวป้าดาสิไปอีหลีได้เนี่ย
อะไรนะคะ
จะขอซ้อนท้ายเข้าไปในบ้านได้ไหมคะ
ยางแบนครับยางแบนครับ
คือแค่นี้อะจะอ่อง เออ เกียร์กันมาโลดนะโอ้ยเว่าเล่าว่าเป็น
แม่นบอกคะ
อ่องเดี๋ยวภาษามันจะปาก
อ๋อ
ถ้าเราก็
อาร์ตสองได้เลยบอกคะ
อืม you can speak to Thai
ก็เป็นค่ะ
ผลมีตะกร้าอยู่หลังรถ
โอ้อันนั้นเอาเสิร์ฟไปได้ขาย ตึกจะลุงแล้วขายไปได้
นั่นละ สบายแล้วยังไงล่ะสบายแล้วยังไง
อ๋อลุงพลคงจ๋า
อันนี้นะไปก็เห็นนั่นน่ะ
ก็เลยมาเคยนอนมา ขอบคุณค่ะกินข้าวก็แซ่บแล้วก็โอ้ทำงานได้ดีที่สุด
กินข้าวแซ่บนอนมาหลับ
ไม่ต้องพึ่งยานะ
เอา
อย่ากอมประส
เอา กินข้าวแซ่บนอนหลับ
คุณหมอไม่แนะนำ
กินข้าวแซ่บนอนหลับก็มีแห้งแล้ว
ค่ะ เอาคิดดีทำดี จะอือได้ดีที่สุด อือค่ะยังความจนเป็นจน
เอายังมีไข่อยู่บ่
โอ๊ย
แม่มาสายบอกถามว่ายังไม่
น้ำมันระเบิด
จะเติมลงที่มันนะทางรุ่นมอทางลงมอ
ไป
นะครับก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ มาทักทายลุงพลนะครับผม
อืม โอ้ยก็แต่สาวๆเนาะ
งั้นเราระหว่างที่รอเอาเสาลงหลุมไหมครับลองไหมเอาขึ้นได้นะเสา
ต้องเอาได้ลุงถ้าหลายคนช่วยประคองดันไปเอาปลายลงถัง
มา
ดัน
ตั้งกล้องมา
มน
ตั้งให้ในอยเด้อพี่หนิงเด้อ
เสาลงหลุมแล้วครับบ้านนี้เอ้าลุงจิมมี่นะครับ จองหนึ่งเสานะครับ
นี่ลุงเราเสาลงหลุม
เอาไม้มาเอาไม้มา
เอาเร็วสู้ไม่เห็นวันนี้ห้องวันนี้
เอาไม้ไม้ ไม้หน้าสิบอ่ะ
เพราะอันนี้คนทำหลุมแรกป่ะ
เราทำไม้ตรงมาเลย เอาตรงนี้มาหัวเสา
โดยมีมิสเกนช่วยเอาเสาลง
ครับ
เพิ่นสีซอยเด้มานี่หั่น
ใช่ ไหนๆก็มาแล้วก็
อ๋อ ขอให้จับนำแน่
ครับผม
จ้าจ้า
ต้นแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ขึ้น
ป้า
เอา
ฝากกล้องครับ
ยก
รบกวนนะครับ
เอา
ป้าท้ายบ้านนะครับ ฝากติดตามนะครับผม
ค่ะ
เลื่อน
ถ่ายยังไงก็ได้ใช่ไหม
อ๋อยกเลยครับ
ครับ
หรือต้องเน้นลุง
ไม่ไม่ไม่ถ่ายเลย
อ่าจ้ะ
เอา
มีเงินยกจะลุง
มันก็มิดตัวเดียวแล้ว
ลุงพลขออีนะ
นะ
ของพี่ชายของพี่ชาย
พ่อของลูกไม่ได้
คันนี้เอาเสาลงหลุมนี้ไม่ได้เนี่ยไม่ได้ลงหลุม
เอา
อืมแม่บุญถึงโชว์
เอา เอาเย้
เฮ้ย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 
โอ้สองคนค่อยคนเดียวไม่ขึ้นเลย
ฟังมีสอง
นี่
เอาเลื่อนเลื่อน
อืม
เอาเลื่อนเลื่อน
ก็ลิงเอาเป็นเพอ
ลื่นลื่นเลื่อนไปนี่เลื่อนไปนี่เลื่อนไปเออ
บานก บานกเอามาโทรศัพท์พ่อถ่ายให้ไหม
เอาเลื่อนไป เออ เอาทับตาเด้อ
อ่ะบานกเนี่ยแข็งแรงมาลูกพ่อถ่ายให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปช่วยเลยไปช่วยลุงไป
เอาดึงไป
เก้า
เออ
อ่ะบานกมา
เอาดึงไป
เออบานกบานกแข็งแรง
เอาเลื่อนไป
แม่พ่อมาตาย
อ่า
เลื่อนไปทีนี้กิ่งไป
เสา ลง
จริง
ไม่ได้ยิน
เออลองระวังระวัง
เอาเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอสองพองมาด้า
มือเด้อ
อืม
ต้องต้องแรงอยู่
มันต้องไม้แบนนะพี่ไอ้กลมได้มะกลมก็ได้มะ
ก้มเลยครับ
ไม้แบนๆนะเรายันนี้ไว้ลุง
ระวังระวังรถไม่ดีเด้อ เอาไม่ย้ายรถ
รถไปไหนคะ
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ถึง
ไปไงบ่ลุง
ไม่ย้ายบ่ อ๋อ เอามีประกันเนาะเออโอเค เอ๊ะทำไมมันมีน้ำจวบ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 
น้ำมันออกบ่อ ไม่ได้ครับมันต้องยกด้านเดียวช่วยกันประคองดันขึ้น
อืม
เพราะฝั่งนู้นมันถ้าอยู่ฝั่งนู้นมันต้องมีเสาตั้งกลางมันแล้วไม่มี
อืมเอาประกันชั้นหนึ่งไปแล้วครับ ประกันชั้นหนึ่ง
ระวังจักรยานนะพี่แดง
อ่า ถ้าถอยนี่ได้
ระวังรถเบนซ์พี่ลิซซี่
เออ
ลิมูซีน
ลีมูซีนบ่าวนกอยู่นั่นแหละลูก เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ พ่อถ่ายให้ เดี๋ยวทำกับลุงมาแหละ เอ๊ะเหมือนคนมาถือร่มให้ผมเมื่อกี้นี่แป๊บ
ฮะ อยู่นี่
ๆเออ เหมือนร่มอ่ะ เขาเสียงรักกันนะครับนี่ แม่น
แม่นจัง
ไอ้น้องก้าวจะถอยรถเดี๋ยวโดนเหยียบนะกล้องอ่ะ
แม่นจัง เดินหน้าเดินหน้าไปเลย ห้ามถอยนะ เอาฟันไม้เอา
ตรงนี้
ขึ้นไปเจอละ
ให้ยกมา
ยกยก
อ๋อไปเอาไม้มาไม้มางัดอยู่เนาะ
เบครับ
แล้วเราว่าเจ้ายกแล้วเหรอเว้ย
โอ้
โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว
กอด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 
เอาแล้ว
ยัง
เอาแล้ว
ต้องเยอะกว่านี้
ต้องเยอะกว่านี้
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแล้วอุ้ยหอมบอทางพง
เข้าท่าไหนอ่ะ ท่าเด็ด
โอ
พ่อกอดแน่นๆพ่อกอดพี่ลิซซี่แน่นๆ
้
ขึ้นหรือยัง
ขึ้นหรือยังตอบสิพี่ลิซซี่
แม่ขยับไปเรียก
กอดได้
ฮะ
เอาเอาจริงนะทีนี้เอาจริง
เอาเลยนะลุง
ขอผู้ชายเยอะ
ของผู้ชายเยอะโอเค
ขอผู้ชายเยอะนะครับ
เอาจริงเอาจริงนะ
ๆอ่ะนกมานก
เอาพี่ลิซ